สวัสดีค่ะ พี่น้องสาวลินมื้อนี้สาวลินสิพาต้มยำปลาแซลมอนแบบสูตรบ้านๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า นี่เป็นปลาแซลมอนจ้า สาวลินไปห้างไปซื้อของเข้าร้าน ก็เลยไปได้ปลาแซลมอนมาสาวลินขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ แต่ว่าสาวลินล้างมือแล้วค่ะ ล้างมือสะอาดล่ะค่ะ อืมหล่นละบาดนี่หล่นแล้ว